ที่พักบ้านไม้โอ๊กที่มีลำธารไหลผ่าน มีวิวหมอกสลับกับทิวเขา
มี
มีโอโซนให้สูดได้แบบเต็มปอด
มี
คลิปนี้พามาพักกันที่ Silver Oak Valley อำเภอบ่อเกลือ
ที่
จังหวัดน่านคืนนี้เรานอนกันที่บ้านหลังใหญ่ที่เป็นดั่งแลนด์มาร์คของที่พักนี้ Welcome drink เขาจัดไว้เป็นเซตน่ารักสอดคล้องกับบรรยากาศมาก
คือ เวล
พักหลังใหญ่จะได้พื้นที่ใช้สอยโซนห้องรับแขกแบบนี้ ส่วนห้องนอนก็อบอุ่น
นี้
homey เหมือนบ้านในหนังต่างประเทศเลยทุกคน มีมุมนั่งเล่น
มี
มุมอ่านหนังสือ ทีวี ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำให้อารมณ์แบบนอนเล่นอยู่ที่บ้านไม่อยากออกไปไหนมื้อเย็นถ้าไม่อยากออกไปกินข้างนอกก็สั่งกับทางที่พักได้เลย
น้ำ มือ
แนะนำให้สั่งอาหารเหนือของที่นี่นะทุกคน
เลย
ลำขนาด ลำแต๊
อา
อาหารเช้าของที่นี่ก็จะง่ายๆ มีไข่กระทะข้าวต้มขนมปัง แต่ที่ชอบมากๆก็ตรงมีเซตดริปกาแฟไว้ให้ด้วย
อืม
คอกาแฟอย่างเราคือปลื้มสุดมีที่พักอีกแบบอยู่บนเนินเขาน่ารักมาก
ยัง
มีโอกาสคราวหน้าต้องกลับมาพักให้ได้ใกล้ๆกับที่พักยังมีทุ่งหญ้ากับฝูงน้องวัวให้
มาก ใกล้
feel แบบสวิตเซอร์แลนด์เลยช่องทางการติดต่อและราคาที่พักอยู่ในแคปชั่นและในคอมเมนต์ใครชอบที่พัก
ช่อง ใคร
feel นี้เหมือนกันก็ save คลิปนี้ไว้ แล้วมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่ Silver Oak Valley อำเภอบ่อเกลือ
แล้ว ที่
จังหวัดน่านกันได้เลยนะทุกคน